เอ็มเป็ดใช่ป่ะเอ็มเป็ด มา ว่าวน้ำน่ะสิไปใช้ละวันนี้ว่าวน้ำก่อน โอ้ยว่าวน้ำก็ว่าวน้ำย่างหนีแม่หมอนี่ เอ็มเป็ดนายเอ็มเป็ด ใช่ปะไปกินเฟืองเร็ว กินอยู่กับเฟืองอ่ะ อ่ามีคนมาขอซื้อซื้อนะครับสามล้าน แต่ผมไม่ขายครับมันเป็นราคาที่ยังผมไม่ค่อยจะพอใจครับ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดตอนนี้ก็ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับ ไอ้นี้เท้าน้อย <laughs> ว่าออกคอกว่ามันนี่หืมเพราะว่ากันออกคอก วันนี้ไม่ไม่ให้ออกเลาะครับให้กิน ฟางอยู่ในคอกครับ ตอนเย็นๆเราก็ตัดหญ้าให้กินครับตัดหญ้าที่ปลูกไว้ ตัวนี้เป็น ตัวผู้นะครับชื่อว่าเอ็มเป็ด เป็นพ่อคอกนะครับ นี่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 เอ็มเป็ดนายเอ็มเป็ด จอมหน้าหมื่น เอ็มเป็ดจอมหน้าหมื่น ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่ก็ตัวสวยอยู่ ดูโครงสร้างครับ สวยพอสมควรอยู่ครับ เอาแบบชัดเจนหน่อย ตอนนี้ซื้อไมลี่นะครับ สีออกจะเข้มกว่าใครกว่าเพื่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราควรมาดูเจ้าเอ็มเป็ด ใหญ่สุดในข้อครับตัวนี้ ชื่อว่าเอ็มเป็ด ขอบคุณที่รับชมครับ